คันนี้เลยนะคะ อยากจะแนะนำนะคะ สาวก Volvo ไม่ควรพลาดราคาไม่ถึง สามแสน กับด้านหลังตีเลยนะคะ ลูกค้า Volvo V ห้าสิบ นะคะ ปี สองพันสิบเอ็ด ตัว R DESIGN นะคะพี่ราคาโปรโมชั่นตอนนี้นะคะ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้เลยเป็นรถบ้านซื้อสดไม่บวกแวตนะคะ ลูกค้ากับคันนี้เลยเนาะในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ ลูกค้าจะเป็นสีดำเดิมจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ ไฟด้านในจะเป็นไฟลูกแก้วนะคะ พร้อมกับไฟตัดหมอกให้ลูกค้านะคะ โลโก้นะคะ ลูกค้า Volvo นะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ ลูกค้ามามากันต่อเลยนะคะ ในเรื่องของแม็กนะคะ ลูกค้าแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ ยางใหม่สี่เส้นนะคะ ลูกค้ากระจกมองข้างนะคะ มีไฟมองข้างมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มี rack หลังคาด้วยนะคะ ลูกค้าคันนี้อยากจะบอกเลยนะ ทรง body ของเขาเนี่ยยาวมากๆเลย แต่ว่าด้านในเนี่ยโคตรกว้าง ส่วนของมือจับนะคะ keyless เรียบร้อยค่ะ มาเรามาเปิดด้านในกันดีกว่า นี่ภายในของเขานะคะ ถึงน้องจะเป็นปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ลูกค้า อะไหล่แม่แรงครบเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้สามารถวางของเบาได้ด้วยนะคะ เป็นพวกม่านอีกชั้นหนึ่งนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวตีพาไปดูด้านในว่าน่าใช้หรือเปล่าไป คันนี้นะคะด้านในนะคะจะเป็นพวงมาลัยสามก้าน multifunction นะคะ ลูกค้าอยากจะบอกเลยว่าเลขไมล์ประมาณแสนเจ็ดโลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าเกียร์ออโต้นะคะที่ได้มานะคะ ลูกค้ามีช่องวางแก้วให้ด้วยค่ะ ที่ชาร์จไฟนะคะ ลูกค้าจอเดิมจากโรงงานนะคะแอร์ปรับระดับได้สองฝั่งเหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าและที่ด้านในสำคัญตรงนี้คืออะไรรู้ไหมมีที่วางของให้ด้วยเนาะเก็บตังค์ได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะเบาะไฟฟ้านะคะ ลูกค้า memory เบาะได้สามจุดเลยนะคะ ด้านนี้นะคะเนาะเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังดีกว่า ว่าเป็นยังไงบ้างไป นี่เลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของด้านในนะคะ สาวก Volvo นะคะ ไม่ควรพลาดเลยกับคันนี้เนาะก็ยังไม่ลืมตรงนี้นะคะ ที่ชาร์จไฟก็ยังมีอยู่นะคะ ลูกค้าเบาะสีครีมครีมแบบนี้เดิมจากโรงงานเลยนะคะ ไม่เคยหุ้มใหม่เลยนะคะ ลูกค้านี่มีที่คั่นแขนให้ด้วยนะคะ แล้วก็น้ำสองแก้วนะคะ ลูกค้าไฟนะคะ ด้านบนไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยนะคะ ลูกค้าใครได้คันนี้ไปรับรองว่าสุดประหยัดแน่นอนนะคะ โทรมานะ ศูนย์ แปด หก แปด หก ห้า หก เก้า เก้า หก ค่ะ บ๊ายบาย